สวัสดี สวัสดีกราศีสวัสดีลูกเรือทุกท่านเลย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 โอ้นี่สาวน้อย สวัสดีครับ โอ้วันนี้อ๋อกลับแล้วเหรอ กลับแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับโชคดีครับโชคดีครับผม วันนี้งานเจดีมาถึงแล้วนะครับพาจะพาลูกเรือพากาฬสีเดินเที่ยวเนาะดูของกินนะครับ ดูงานกันนะครับผม ไปลุยเลยวู้ นี่ ของกินของกินเพียบเลย ว้าว มาด้วยนะ เห็นไหมครับ โอ้ น่ารักนะเนี่ย น่ารักนะ อะไรเนี่ย <laughs> ครับ เออไปน่ารักเลย ไป ยาวไป ยาวไป
สามนะคะสามไปกันต่อค่ะ สิบหก สิบหกค่ะลูกค้า สิบหกสิบหกนะจ๊ะสิบหกไปกันต่อหมายเลขหก
โอ้
รับใหม่จะนั่งรางวัลใหญ่กัน
ลองดูไหม
รับใหม่จะนั่งค่ะ
ครับ ย่าง ว้าว โอ้ น่ากินนะเนี่ย เห็นไหม เพียบเลย เพียบเลย ของกินเพียบเลย อันนี้ขายไงครับพี่ ซื้อนะโอ้โหเอานะครับพี่
อ่ะลองไหม
ลองดูลองดู นี่ร้านนี้ขายหนอนนะครับมีเพียบมีแมลงเพียบเลยเนาะ ดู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 เพียบเลย โอ้แถมตัวเองด้วยโอ้โหแม่ค้าใจดีขอบคุณครับ ลองดูลองดู มาลองดูลองดู เราจะลองกินดูนะครับกัปตันจะลองกินดูใช้มือเลยเนาะ อืม เนี่ย แม่ค้าบอกอร่อยเลย
เพราะว่ามันต้องตลอดมันติดกระทะ
อ๋อนะครับผม อืมเขาเรียกอะไรนะครับพี่
อันนี้หนอนด้วงนะ
หนอนด้วงหนอนด้วงมะพร้าวเนาะอ๋อด้วงมะพร้าวนะครับผมมาอะไรกัน ใจได้ครั้งแรกขอบคุณครับผมอร่อยอร่อยอร่อยนี่ไข่ทอดไข่ทอด วันนี้หนุ่มน้อย <laughs> ตกใจตกใจเหรอตกใจอันนี้ได้จับมือ โอเคครับผมโอเคครับโชคดีโชคดีนะ สวัสดีครับผม <laughs> ไปแล้วครับ นี่ ครับ ดูดูดู สวัสดีครับผม สวัสดีครับเออจัสเปโร่สวัสดีครับผมโอ้ ผมตาม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม โอเค โอ้ยของกินเยอะมากครับผม มานะ นี่ครับขนมหม้อแกงครับนี่ขนมหม้อแกง ยำยำยำ มีน้ำนะนี่ แห้วเลยนะ ว้าวหอยหอยหอย โอ้นี่ยำยำทะเลยำทะเล อืม ครับ <laughs> ดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ นมัสการหลวง องค์พระสมุทรเจดีย์หน่อยนะครับผมไป อืมคนไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไป มาไหว้พระกันนะครับผม โทษครับโทษครับ อืมคนเยอะนะ สวัสดีครับ โอเค แล้วตรงนี้มีเรือนะ มีเรือข้ามฟากนะตรงนี้เขาปิดแล้วนะครับ แต่มันดึกแล้วมั้งเดี๋ยวเราต้องเดิน ไปขึ้นเรือทางโน้นเนาะ ไปลุยต่อเลยวู้ฮู้ ไปเอาไป สด นี่พี่ขายน้ำตาลสดกัน เมาแน่เลย <laughs> น้ำตาลสด โอเค อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเมาน้ำตาลสดกันนะครับผม โอเคอ้าวได้มาแล้ว <laughs> น้ำตาลสด อืมหอมมากเลย เอาอะไรดี ใช้ได้นะ แบบ ได้กลิ่นน้ำตาลเลยนะกลิ่นน้ำตาล แล้วก็เย็นๆนะครับ โอเค พามาลงเรือแล้วนะครับผม โอ้ยคนเยอะเลย เดี๋ยวข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นกันหน่อยเนาะ ไปกัปตันจะพาลูกเรือกันกระสีสวัสดีครับ ข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับนี่ คนกำลังเดินทยอยสวนทางกลับมากันเนาะ นี่เรือจากฝั่งโน้นมาข้ามมาแล้วครับ มาแล้วโอ้ยคนเต็มเลย คนมาเต็มเลย คือ โอ้ ข้างหลังเลย สวัสดีครับ นี่เราลงเรือแล้วนะครับตอนนี้ เรือฝั่งโน้นกำลังข้ามมา เดี๋ยวข้าจะพาลูกเรือพากราศีไปล่องเรือกันนะวันนี้เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับผม ไปคันแล้ว โอเค ไปโลด วู้ฮู้ ถึงแล้วครับผม นี่เลยครับฝั่ง ปากน้ำเนาะน้ำครับ ตอนเช้ามีหอยหอยทะเลขายเยอะเลยนะ ไป อืม ดีครับ แล้วต่อโอเค ไปงั้นเลย เออ